สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เพชรมีซิ่นฝ้ายแกมไหมมาฝากนะคะ วิธีนุ่งง่ายมากเลยค่ะ ผืนนี้นะคะ จะเป็นลักษณะของซิ่นก็คือเป็นผ้าหน้าแคบนะคะ แต่ว่ายาวอยู่นิดนึงค่ะ วิธีนุ่งก็ไม่ยุ่งยากนะคะ เราใช้วิธีเดียวกันกับที่เคยลงไปในคลิปที่แล้วนะคะ โดยใช้อุปกรณ์คือหัวซิ่น หัวรัดซิ่นนะคะ แล้วก็ หนังยางค่ะ เรามาทำตามพี่เพชรดูนะคะ วิธีแมทกับเสื้อก็ง่ายๆเลยค่ะ หาโทนฟ้าที่เข้ากับผ้าซิ่นนะคะ หรือว่าจะเป็นโทนครามก็เข้ากันค่ะ เรามาทำตามกันดูเลยนะคะ พอใส่หัวซิ่นแล้วนะคะ เราก็ใช้หนังยางรัดนะคะ พอรัดเสร็จแล้วก็สอดหัว เข้าไปที่ช่องของสาย หัวรัดเลยค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยนะคะ ลองทำตามพี่เพชรดูค่ะ สวัสดีค่ะ